เตรียมพร้อมนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้ก็สิอัน พรุ่งนี้ก็จะฉลองอันคริสต์มาสกันแล้วเนาะจ้ะ บ้านไอดากะ รวมญาติ รวมพี่พี่น้องๆแม่นลูกสาวหลาสิเป็นฝ่ายอัน อ่าทำกับข้าวอาหารเลี้ยงทุกคน แบบสไตล์ฝรั่งเศสจ้ะ จัดที่บ้านเราเอง อ่าธรรมดาแล้วคริสต์มาสเขาก็จัดอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้อง รวมญาติรวมพี่รวมน้อง ปีใหม่จังอันแยกย้ายกันไปฉลอง ผู้ใดมีบอลฉลองไปบอลใดก็จัดไปตามนั้น เดี๋ยวไอดาก็จะออกไปจ่ายกับเขาวเพื่อให้ เพื่อว่านะจะมาทำกับข้าวกันเนาะลูกสาวเพิ่นก็เตรียมแล้วหลายอย่างแต่ว่า ไอดาก็มีส่วนหนึ่งที่ว่าจะเพิ่มให้เพิ่นนิดนึงหั้นนะนั่นก็เลยจะไปดูอันพวกไอศครีมพวกอิหยังพวกนี้นะจ๊ะ อ่ามันเป็นอัน bûche de Noël เนาะเขาเอิ้นเนาะ อาจารย์นี่ก็เป็นครัวเล็กๆของเรานะคะ ไอดาทำคลิปกันอยู่นี่ละพี่น้องข้างนอกวันนี้อากาศดีนะคะ มันมีแดดอยู่แต่ว่าแดดหนาวพี่น้อง <laughs> แดดหนาวด้วยจ้ะ มาดูเชิงเทียนกันเด้อ อ่า มาดูเทียนเอ่อตอนนี้อันเทียนอันนี้เทียนหน่อยๆนะ มันมีขายเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งสิบสิบอันหรือสิบสองอันนี่แหละ ถูกๆพี่น้องจุดไว้เลย ให้มันดูสวยงามนะคะเขาก็ไต่ไว้แบบนี้ละให้มันเป็นอ่ะเขาเอิ้นหยังให้มันเป็นบรรยากาศอันช่วงอันคริสต์มาสเนาะจ้ะ แล้วก็ต้นดอกอันไม้แดงๆนี่นะ อันนี้มันโดยเฉพาะสำหรับอันคริสต์มาสโดยตรงเลยเนาะ ตอนนี้เด้อรู้สึกว่าจะลดราคาเนาะเพราะว่ามื้ออื่นตอนแรกนี่เขาก็จะฉลองกันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เริ่มลดราคาแต่ว่าไอดาซื้อมาแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่าเต้าน้อยก็หกยูโรเต้าใหญ่ก็สิบ สิบสองยูโรนะจ๊ะ นี่ไอดาก็มาว่างบอนหันบอนนี้คือไอดาเป็นคนชอบเทศกาล Noël ต้นคริสต์มาสจะมีแบบอัน แบบต้นน้อยต้นหนึ่ง เป็นของหลานชาย หลานชายหลานสาว เป็นต้น baby น้อย มีต้นใหญ่นะคะมีต้นใหญ่ มือเอ่อปีนี้ใส่อันเทนสีขาว ใส่สีขาวปีนี้นะคะ อันนี้เฮาก็เตรียมนาง นาง Christmas <laughs> นางงาม Christmas ของเฮาพี่น้อง ไอดาก็จัดขึ้นมาเองนะคะอ่าตอนแรกก็เอาไปขายให้อ่าฝรั่งเพิ่นสั่งเนาะจ้ะเฮ็ดขายแหน่เฮ็ดให้ให้เฮานำก็เป็นโชว์เล็กๆน้อยๆให้มันเอ่อแลดูสวยงามเนาะในมื้อที่แบบว่าเฮามีอันอ่าเขาเอิ้นหยังมีความสุขในครอบครัวน่ะจ้ะ บ้านเฮาอยู่เมืองฝรั่งก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆกระต๊อกกระแต๊กน้อยๆบ่คืออยู่ทางแถบอเมริกาเด้อจ้ะพี่น้อง ทางนั้นป๊าดบ้านหลังใหญ่แท้แต่ว่าก็ไม่ทุกรัฐเสมอไปหรอกพี่น้อง ไอดาก็ไปมาหลายรัฐบ่อนน่ะบ่อนใหญ่ก็ใหญ่บ่อนน้อยก็น้อยคือกันนั่นล่ะอ่าแต่ว่าเฮานี่อยู่แถบชานเมือง Paris เนาะจ้ะหลังเท่ากำปั้นนี่มันก็โอ้โฮอ่านั่นล่ะค่ะ ราคามันก็เนาะบ่ธรรมดาอยู่พี่น้องเฮาคันเฮาซื้อหลังใหญ่ๆแบบอเมริกาหั้นโอ๊ยคงหลักล้านละคงหลักล้านกว่ายูโรขึ้นไปพู้นล่ะพี่น้องอ่าขนาดว่าเฮาหลังน้อยๆแนวนี้ก็ยังแบบว่าอ่าเป็นราคาเมื่อก่อนไอดาก็ซื้อมานี่สามสิบสามปีอะพี่น้องสมัยก่อนราคามันก็ไม่ค่อยแพงนะคะ อันนี้เราเรื่องบ้านเนาะจ้ะตอนนี้อันนี้แม่นเตาผิงอยู่ในบ้าน สมัยก่อนนี่พวกไอดาก็ใช้เอ่อใช้เอ่อใช้ฟืนเนาะใช้ฟืนเฮ็ดเตาผิง ประมาณสักสิบปีได้ค่ะ แต่ทีนี้มันแบบว่าอ่ามันมันมีงานน่ะเนาะมันได้ได้เช็ดได้ถูได้ได้เปลี่ยนฟืนได้อันนั้นล่ะมันก็มีอันมีอ่าแม่นหยังมีเวียกให้เราเฮ็ดว่าซั่นซะอ่าสรุปไปๆมาๆสิบกว่าปีก็เลยหยุดกันมาแล้วก็ก็เลยมาอ่าใช้อ่าไฟฟ้าเอาบัดนี้ อันนี้ก็แม่นต้นน้อยอีกต้นหนึ่งที่ว่าไอดาซื้อมาแล้วก็มีต้นใหญ่เนาะจ้ะนี่แบบนี้อันเขาก็ลดราคานั่นล่ะเพราะว่าอันอ่าช่วงพรุ่งนี้มันก็จะเป็นอ่า Christmas เลยนี่นะจ๊ะตอนไอดาซื้อมาหั้นยังแบบยังยังราคาแพงอยู่นี่เพื่อนๆก็อ่าสำหรับอ่าใครที่จะฉลองตอนเย็นก็ใส่ไฟขึ้นมานิดนึงเอ่อส่วนไอดาคือเอ่ออันปีนี้หั้นฉลองตอนกลางเว็นน่ะตอนกลางวันก็เอ่อนั่นแหละจ้ะเพราะว่าเอ่อหลายหลายอันอ่าลูกๆหลานๆก็แยกย้ายกันไปอ่าฉลองอ่ากับที่ต่างๆกันกว่าจะร่วมกันได้เนาะจ้ะนั่นล่ะไปหาบ้านแฟนเพิ่นแหน่หยังแหน่แบบนี้นะพี่น้องเสร็จแล้วแต่เราก็รวมกันทุกปีนะคะ